พบกับช่องปอจร้านะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ่อกบกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบ่อกบ เห็นไหม นี่คือบ่อกบแถวบ้านนะคะ ยังตัวเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาใช้ให้มาดูนกนะคะ ก็เลยเอามาถ่ายด้วย แบ่งปันกันนะคะ มีสองบ่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ ถึงแล้วนะคะ ดูกันเลย เห็นไหมเอ่ย ซึ่งมันก็อยู่ข้างๆกันแหละค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ยังไม่มีขานะคะ ตัวนู้นจะเป็น บ่อนู้นจะเป็นที่มีขาแล้ว แต่ก็ยังมีหางอยู่ ในนี้เป็นบางตัวค่ะ ในนี้เป็นบางตัวนะคะ ที่จะมีขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนบ่ออีกนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย